วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ มาดูเสียบอม เข้ามุม ที่สองนะครับ ดูวิธีการเข้ามุมครับ เริ่มเป็นรูปร่างแล้วนะครับ วันนี้ก็ น่าจะ เกือบจบนะครับ เราอยู่กับอะไรก็เป็นในนั้นนะครับ ค่อยๆฝึกทักษะไป ผ่านสระลูกนี้แล้วก็ โอเคนะครับ ใช้ได้เลย แต่จริงๆเสียบอมก็ หลายสระแล้วนะครับ ผ่านหลายลูกแล้วแหละ แต่ลูกนี้รู้สึกว่าจะใหญ่ เก้าดูแล้วก็สามสิบเก้านะครับ สามสิบคูณสิบเมตรนะครับ วัดไปเรียบร้อยแล้วก็ สิบคูณสามสิบนะครับ ก็ประมาณสามร้อยตารางเมตร นี่ครับคูเราต้องขึ้นแต่งคูก็ประมาณสามวันพอดีครับ ส่วนรถดำเราก็เอามาเผื่อ ดินเหลือครับ ถ้าดินไม่เหลือก็ ไม่เป็นไรครับ มีแสงอาจจะจ้านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับขอโทษขออภัยด้วย ห่างเหินไปหลายวันนะครับ ส่วนมากเนี่ยดินมักจะขาดช่วง มุมสระนะครับ วางแผนไม่ถูกนี่ต้องคอยดินไกลนะครับ เราเผื่อดินเอาไว้บนนี้ ก็เยอะอยู่ครับ น่าจะต้องยืมพลอยมาไว้มุม โอ้ ปลาอะไรท่านผู้ชม โอ้ใหญ่จริงๆ น่าจะเป็นปลานิลปลาตะเพียนบ่ ถือว่า ผ่านนะครับ วันนี้คันเขียวนะครับไป แถวบ้านทานนะครับ หลังค่ายทหารนะครับ มาดูกันนะครับก็ ถ้ารถใหม่ๆเนี่ยเข้ามุม สบายเลยครับ ไอ้นี่รู้สึกว่า มันดื้อนะครับ เจอดินแข็งนิดหน่อยก็ หมุนแล้วครับ เราต้อง control ช่วยนิดหน่อย เพราะว่ารถเรามันเก่าแล้ว ก็ถือว่า โอเคนะครับ มุม ไม่เสร็จนะครับ ตรงมุมมันจะช้านิดหน่อยครับ เสร็จแล้วครับมุม ไปได้เลยทีเดียว วันนี้เนี่ยดีไม่ดีนี่เกือบ จบนะครับตัวสระ แล้วก็เหลือแต่งคัน แต่งคูนะครับ เอารถมาเผื่อดินเหลือก็ เอามาถม แถวนี้นะครับ ให้เสมอหลักนู่นเลย หลักนู่นก็ประมาณ สามสี่สิบเที่ยวนะครับ ถือว่า ใหญ่อยู่สมควรนะครับ คูสระนี้ห้าเมตรนะครับ โอ้ดินมันจะ แคบช่วง มุมนะครับทุกมุมเลย มุมเลยดินแคบนะครับ เราก็ ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยสัมผัสอ่านเกมก็ ยังไม่ทะลุเท่าไหร่ครับ ก็พอไปวัดไปวาได้ ว่าพอใช้ได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ครับป๊ายันแม็คโคด่วนครับสวัสดีครับ